สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ เป็น ลำโพงบลูทูธเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดสิบนิ้วครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวมาเทสก่อนจะส่งให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี ปลั๊กปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊ก เอ ซี นะครับ ถอดได้ครับตัวนี้ถอดเก็บได้ครับ ก็จะมีด้านในครับ ในส่วนของด้านในนี่ฝาเปิดปิดได้ครับ ด้านในก็ จะมีสวิตชิ่งนะครับ สิบสองโวลต์ สามสิบแอมป์หนึ่งตัวครับ ครับ ก็จะมี power นะครับ คลาส เอ บี สี่ Channel หนึ่งตัวครับ เป็นรุ่น เอ็ม ที ห้าร้อยจุดสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้านใน มาดูในส่วนของด้านหน้าบ้างครับ ด้านหน้าก็จะมี ปีเจ็ดแบนหนึ่งตัวครับ ตัวนี้แยกซับอิสระครับ เอ เค เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้เจ็ดแบน ต่อมาก็จะเป็นปีคาราโอเกะนะครับ หนึ่งตัวครับ ปีไมคาราโอเกะหนึ่งตัวครับ ก็เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ เครื่องเล่นบลูทูธก็ตัวนี้ก็สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า รับสัญญาณ เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ ก็จะมีวัดโวลต์นะครับ สถานะไฟ ตัวนี้ตั้งไฟไว้ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ ดอกลำโพงนะครับ เสียงกลางก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ สองดอก แล้วก็แหลม หนึ่งคู่ สองดอก มีสวิตช์สองตัวครับ เปิด ตัวนี้เป็นสวิตช์รีโมทครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟนะครับ นะครับ เปิดไฟ ในส่วนของดอกซับนะครับ ดอกซับก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับโครงปั๊ม หนึ่งห้าหกแม่เหล็กหนึ่งก้อนนะครับหนึ่งดอกครับ ตู้ก็จะเป็น งานสีนะครับ เอ้ยงานหนังครับพูดผิดขอโทษทีครับเป็นงานหนังนะครับ โทนสีน้ำเงินดำนะครับ ข้างๆนะครับ สองฝั่ง ข้างๆสองฝั่งก็จะเป็น <laughs> หูยกนะครับ สำหรับลูกค้าเก่านะครับที่ซื้อไปนะครับ ที่ไม่มีหูยกนะครับก็สามารถส่งมาแก้ได้นะครับ ก็ชุดนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่ง เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับ
ให้สบายอารมณ์สมฤดี
ขออนุญาตเป็นแนวรถแห่นะครับ ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรครับลิขสิทธิ์เยอะมาก หลายๆคลิปโดนตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าโดน ลิขสิทธิ์นะครับก็ไม่เป็นไรครับ
ลำเต้ยเดินเพลินแผนแสนสนุก ให้คลายทุกข์คลายเหงาเราประสานณบัดนี้ขอเชิญท่านสุขสำราญ กับทีมงานพรชัยออดิโอตะการตา รอยยิ้มหวานประสานเสียงปรบมือดังๆครับ
นี่ปรับ วอลลุ่มแค่ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ ประมาณนี้พอครับ แต่มันก็ยังเร่งได้อีกเยอะนะครับตัวนี้เปิดแค่สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวมาลองฟังเบสกันบ้างครับ
เอาอยู่พี่น้องอยู่ เอายาวพี่น้องยาว เฮ้ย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 
ใจในรอบนี้ค่ะขอบคุณพี่น้องมวลเชิญพ่อแซ่น้ำกันค่ะ
โสดขอเสียงหน่อยโสด ยาวกันไปครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย บาท ครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ สามารถทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะสอบถามโดยตรงนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด ยินดีให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาทุกท่านครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ รุ่น รุ่นนี้นะครับ จะไม่ได้ใส่ล้อให้นะครับ ก็จะแถมล้อให้ลูกค้านะครับ ล้อด้านล่างนะครับ ให้ลูกค้าไปใส่เองนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการขนส่งนะครับ ใส่ล้อไปแล้วหักหมดครับ ขนส่งโยนหักหมดครับ ก็ ตัดปัญหาไปนะครับ ก็เรื่องใส่ล้อให้ลูกค้าไปใส่เองเรา แถมให้ครับ สี่ล้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ